หลังจากที่มีหมีตัวขนาดใหญ่ในการเข้าโจมตีกลุ่มพระเอกมา ซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็ต้องรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันก่อนนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีพระเอกนะครับ พระเอกก็เทพอสมควรนะครับ พระเอกก็ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับหมียักษ์ตนนั้นไป ในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกแล้ว พระเอกเปิดใช้รูปแบบพลังยินหยางของเขา ในการเข้าโจมตีใส่มันไปนะครับ จึงทำให้ตัวมันเองที่สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกแล้ว เป็นศัตรูที่เหนือกว่ามันมาก สัญชาตญาณของสัตว์ป่าเมื่อเห็นศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า พวกมันก็ยอมจำนนอยู่แล้วนะครับ ในตอนนี้หมียักษ์มันก็เลยได้ถอยหนีออกจากพระเอกไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางมากันถึงแล้ว ก็จะเป็นด้านบนของหุบเขานะครับ ในตอนนี้ก็จะได้มาเจอกับยอดภูเขานะครับ ซึ่งยอดนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปสู่ยังถ้ำหยินที่พวกเขานั้นกำลังตามหาอยู่ในตอนนี้ ซึ่งแม่นางชูเชีย ตัวเธอนั้นก็เป็นกังวลเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยที่อาการป่วยของเธอในตอนนี้ มันก็ทำให้เหล่าเพื่อนพี่น้องของเธอนั้นต้องมายากลำบากเสี่ยงอันตรายต่อเธอ แต่พระเอกก็ได้บอกกับเธอว่าไม่ต้องกังวล พวกเขาก็จะต้องเป็นสหายกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหายังไงก็คงจะต้องช่วยเหลืออย่างเต็มที่อยู่ดี ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางกันต่อไป หลังจากที่พวกเขานั้นปีนหน้าผาขึ้นมายังจุดสูงสุดของหน้าผาแล้ว ในตอนนี้ก็ได้มาเจอจนได้ ซึ่งก็จะเป็นถ้ำยินที่อาหมิง พาพวกเขามาถึงยังสถานที่แห่งนี้ ซึ่งในอดีตอาหมิงก็เคยมาอยู่ยังสถานที่แห่งนี้มาก่อนนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับถ้ำคิดตันเมืองอะไรต่างๆนานานะครับ อดีตมีผู้คนมากมายมุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อมาเอาทรัพย์สมบัตินั้นกลับไป แต่มันก็มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น จู่ๆมันมีอันตรายมากมายนะครับ ออร่าพลังอาเย็น ในการเข้าโจมตีพวกเขานะครับ จึงทำให้มีผู้คนจำนวนมากก็ได้ล้มตายกันไป แต่ก็มีอาหมิงที่ยังมีชีวิตรอดออกไป จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขาไม่กล้ามาที่ถ้ำแห่งนี้ ถ้ำมันก็จะมีฉายาว่าถ้ำกลืนกินคนนะครับ แต่ตัวเขานั้นก็ยังพยายามที่จะเตือนบอกให้พระเอกนั้น ว่าสามารถเปลี่ยนใจนั้นกลับไปได้ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ โอกาสที่พวกเขานั้นจะสามารถรอดออกมาจากถ้ำนี้มีโอกาสที่น้อยมากๆนั่นเองนะครับ แต่พระเอกก็ตัดสินใจแล้ว เพื่อที่จะหาพลังเย็นบริสุทธิ์ ในการขับพลังเย็นแห่งความมืดออกจากร่างกายแม่นางชูเชีย ตัวเขาก็ยอมที่จะเสี่ยงในการช่วยชีวิตเธอเหมือนกันนะครับ พระเอกก็ไม่ได้ให้อาหมิงไปด้วย พระเอกบอกอาหมิงรออยู่หน้าถ้ำแห่งนี้ พวกเขาจะมุ่งเดินทางเข้าไป และก็จะกลับออกมาอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนที่กลุ่มพระเอกจะมุ่งเดินทางเข้ากันต่อไป ซึ่งในขณะที่พวกเขามุ่งเดินทางเข้ามานะครับ เหมือนกับว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ทว่าอุณหภูมิในถ้ำแห่งนี้ มันก็จะเยือกเย็นขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน ยิ่งเข้าไปลึกแค่ไหน อากาศก็จะยิ่งเย็นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พระเอกก็พอจะรู้ได้เลย ว่าพวกเขาก็จะเข้าใกล้ถึงพลังหยินบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วในตอนนี้ แต่พอพวกเขามุ่งเดินทางเข้าไปสักพักแล้วนะครับ ขีดตันที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้ มันก็ดันได้ระเบิดถล่มลงมาใส่พวกเขานะครับ ก็เกือบที่จะไม่รอดกันหมดนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีพระเอกนะครับ พระเอกก็ใช้พลังของเขา ในการควบคุมคิดตันที่ได้หล่นลงมานะครับช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีนะครับก่อนที่พวกเขานั้นจะมุ่งเดินทางต่อไปในตอนนี้ก็ติดปัญหาใหญ่แล้วนะครับเพราะเนื่องด้วยที่อากาศเย็นที่อยู่ในนี้มันเริ่มที่จะเย็นเรื่อยๆนะครับพวกเขาอยากที่สามารถเข้าไปต่อได้แถมจีหยกที่พระเอกให้มานั้นมันก็ยังแตกละเอียดไปแล้วนะครับจีหยกที่พระเอกให้มามันก็เป็นคล้ายๆกับเครื่องรางนะครับที่สามารถปกป้องพลังหยินอาเย็นได้แต่ในตอนนี้มันก็ได้แตกละเอียดไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพวกเขามุ่งเดินทางกันต่อไปก็อยากที่จะสามารถรับมือกับหยินอาเย็นได้อย่างแน่นอนในตอนนี้พระเอกก็ไม่มีทางเลือกนะครับถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นไม่มุ่งเดินทางต่อไปมันก็จะเป็นการที่เสียเที่ยวพวกเขานะครับพระเอกก็นำเอาจีหยกชิ้นใหม่ออกมาเพื่อทำการเสริมเครื่องรางให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในการปกป้องหยินอาเย็นให้กับทุกคนได้พระเอกก็เริ่มทำการทำจีเครื่องรางใหม่ไปนะครับในระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งรอพระเอกให้ทำจี้เครื่องรางเสร็จสับแล้วเรียบร้อยพี่อ้วนกับพี่ยักษ์ของเราก็ดันปวดฉี่กันพอดีนะครับทั้งสองก็เลยได้ขอตัวออกไปหาที่ฉี่กันก่อนนะครับแต่พวกเขาก็ได้ดันมาเจอกับเรื่องซวยซะงั้นเลยเหมือนกับว่ามันมีร่างวิญญาณของใครบางคนในการเข้าโจมตีพวกเขามานะครับแต่ในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังซวยและก็ไม่รอดแล้วนะฮะกำลังถูกร่างวิญญาณครอบงำร่างกายมันก็ดันมีร่างของพระเอกนะครับพลังของพระเอกสีทองในการเข้าโจมตีร่างวิญญาณหญิงสาวพวกนั้นไปนะครับแต่พอพวกเขาหันไปเจอพระเอกอีกทีคนที่อยู่ตรงหน้าก็ดันไม่ใช่พระเอกซะงั้นเหมือนกับว่าพระเอกถูกควบคุมไปแล้วทั้งสองก็ถึงกับหมดสติล้มลงไปเลยทีเดียวนะครับในตอนนั้นพระเอกก็มุ่งเดินทางมาถึงพอดีนะฮะพระเอกที่ได้เจอทั้งสองแล้วก็ได้ทำการตรวจสอบสัมผัสดูแต่ก็ได้พบว่าทั้งสองก็ยังไม่ตายนะครับแต่ติดอยู่ในภาพลวงตาเท่านั้นพระเอกก็เลยทำการใช้พลังของเขาในการดึงสติของทั้งสองกลับมานะครับจนท้ายที่สุดแล้วทั้งสองก็สามารถฟื้นสติกลับขึ้นมาได้แต่พอได้มาเจอพระเอกนั่งอยู่ตรงข้างนะครับยังมีภาพหลอนต่อพระเอกก่อนหน้านี้คิดว่าพระเอกถูกควบคุมไปแล้วทั้งสองก็ถึงกับร้องรั่นด้วยความกลัวเลยทีเดียวนะฮะแต่พอสามารถฟื้นสติกลับขึ้นมาได้เต็มร้อยทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่พระเอกแจกจ่ายจี้ยกไม้ให้แก่ทุกคนไปแล้วในตอนนี้พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อนะครับไปยังจุดที่ลึกที่สุดของถ้ำแห่งนี้เพื่อหาสถานที่ยินบริสุทธิ์ในการฟื้นฟูร่างกายขับยินแห่งความมืดออกจากร่างกายของแม่นางชูเชียนะครับจนท้ายที่สุดแล้วพวกเขาที่มุ่งเดินทางเข้ามาสักพักก็ได้มาเจอกับสถานการณ์ที่ผิดปกติไปอีกครั้งนะครับมันก็คล้ายๆกับพวกปีศาจนะครับได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีกลุ่มพระเอกมาปีศาจพวกนี้แข็งแกร่งกว่าปีศาจที่ผ่านมาถึงแม้พระเอกจะใช้พลังของเขาในการควบคุมมันเอาไว้นะครับแต่ทว่าก็ไม่สามารถควบคุมมันเอาไว้ได้มันสามารถหลุดออกจากการโจมตีของพระเอกนะครับพยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกอีกครั้งในตอนนี้ทุกคนไม่สามารถที่จะช่วยอะไรพระเอกได้เลยนะครับกลุ่มคนที่มากับพระเอกนะมีแต่พระเอกที่สามารถใช้พลังได้พระเอกก็พยายามใช้พลังของเขาในการโจมตีเพื่อสกัดมันเอาไว้ แต่ในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังหมดหนทางแล้วนะฮะในตอนนี้มันก็มีพี่อ้วนของเรานะครับกลัวจนแบบว่าสะดุดล้มลงไปนะครับมือของพี่อ้วนก็ดันได้ไปเจอกับปุ่มกับดักนะครับจึงทำให้มันก็มีแสงพลังของเซียนนะครับเป็นเซียนที่เคยมายังสถานที่นี้ที่ได้ทำการสร้างกับดักเอาไว้นะครับได้ทำการปลดปล่อยพลังออกมาแต่ก็ยังดีที่พระเอกนั้นสามารถรู้ทันนะครับกาบาราของพระเอกก็ได้ทำการสร้างพลังโลบาเรียขึ้นมาทำการป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้แต่ถ้าว่าพวกปีศาจที่พยายามพุ่งเข้าโจมตีกลุ่มพระเอกมาพวกมันก็ได้รับผลจากกระทบจากการโจมตีกับดักนะครับและแล้วพวกมันก็ได้ตายลงไปหมดเรียบร้อยนะฮะจึงทำให้พระเอกที่เห็นเช่นนี้นะครับตัวเขาที่ยังไม่สามารถควบคุมกาบาลาได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในตอนนี้ก็สามารถควบคุมได้บางส่วนเท่านั้นตัวเขาก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับที่พลังของกาบารามันจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ถ้าเกิดว่าสามารถควบคุมมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะก็จะต้องเป็นขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาอย่างแน่นอนนะครับก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางกันต่อไปและหลังจากที่มุ่งเดินทางมาถึงยังด้านในแล้วครับพวกเขาก็ยังมาเจอยังสถานที่ที่พวกเขานั้นตามหาจนได้เป็นสถานที่จุดที่ลึกที่สุดของถ้ำแห่งนี้นะครับพระเอกสามารถสัมผัสได้ถึงพลังหยินที่แข็งแกร่งและก็บริสุทธิ์ยังสถานที่แห่งนี้อีกด้วยซึ่งพระเอกก็ไม่รอช้านะครับตัวเขาเองก็ได้เรียกแม่นางชูเชียมาเปิดใช้รูปแบบเพื่อดูดซับพลังอาเย็นแห่งความมืดออกจากร่างกายของเธอนะครับซึ่งในตอนนี้พระเอกก็ทำการเปิดใช้รูปแบบค่ายกลพลังหยินนะครับเป็นค่ายกลที่จะทำการดูดซับพลังหยินบริสุทธิ์เข้ามายังร่างกายของแม่นางชูเทียเพื่อขับพลังหยินแห่งความมืดออกจากร่างกายของเธอไปนะครับและแล้วในตอนนี้ถึงแม้ว่าพระเอกจะสามารถเปิดใช้รูปแบบค่ายกลนั้นได้แต่มันก็ยังมีปีศาจตนหนึ่งนะครับบอสของถ้ำแห่งนี้มันก็ได้ปรากฏตัวมาเหมือนกันนะครับเป็นคล้ายๆปีศาจรากต้นไม้นะฮะในการโจมตีพระเอกเพื่อที่มันจะทำการขัดขวางพระเอกเอาไว้เป็นคล้ายๆกับปีศาจผู้พิทักษ์นะครับผมซึ่งมันก็ยังมีพี่อ้วนและก็พี่ยักษ์ของเราทั้งสองก็พยายามที่จะเข้าโจมตีกับมันไปนะครับถึงแม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้มีพลังอะไรเลยนะครับแต่พวกเขาก็พยายามถึงขีดสุดนะครับในการเพื่อขัดขวางมันเอาไว้ไม่ให้รบกวนในการทำพิธีของพระเอกนะครับโดยการโยนก้อนหินอะไรต่างๆนานาใส่พวกมันไปและก็พยายามโจมตีมันนะครับเพื่อหยุดมันเอาไว้แต่พวกเขาทั้งสองก็ไม่ได้มีพลังอะไรเลยนะฮะจึงทำให้ก็ถึงแม้ว่าจะพุ่งเข้าไปก็ถูกโจมตีจนลอยกระเด็นกลับมาเหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนั้นแหละครับผมแต่ทว่าพวกเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะครับพยายามถ่วงเวลาเอาไว้นานที่สุดเท่าที่พวกเขานั้นจะทำได้และแล้วก็ทำสำเร็จนะครับผมถึงแม้ว่าจะถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสพอสมควรนะครับแต่ก็สามารถดึงเวลายื้อเวลาให้พระเอกนั้นสามารถรวบรวมพลังหยินบริสุทธิ์เข้าไปใส่ในร่างกายของแม่นางสูเซียจนตัวเธอก็กลับมาเป็นปกติจนได้แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ทว่าปีศาจตนนี้ก็ได้ทำการพุ่งเข้ามาเพื่อปิดที่พระเอกเหมือนกันแต่ก็ยังดีที่พระเอกนั้นใช้กาบาลาของเขา เป็นคล้ายๆจี้สมบัติของเขานั่นแหละครับผมในการโยนเข้าใส่ปีศาจตนนั้นไปนะครับเพียงแค่ร่างของมันแตะมาที่กลาบาลาของเพกเท่านั้นแหละครับผมร่างกายของมันก็ได้แหลกสลายหายไปกลายเป็นปุยผงในทันทีนะครับก็เรียกเลยว่าจี้สมบัติของเพกที่พ่อและแม่ของเพกให้มานั้นก็แข็งแกร่งมากพอสมควรนะครับสามารถจัดการศัตรูเพียงแค่สัมผัสก็ตายไปเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้พระเอกที่สามารถรักษาแม่นางโชเชียจนเธอนั้นกลับมาเป็นปกติได้แล้วสามารถใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้งนะครับพวกเขาก็คิดว่าจะต้องรีบมุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่แต่ทว่าจีหยกกาบาลาของเพกนั้นก็มีสิ่งที่ผิดปกติไปนะครับตัวมันเรืองแสงขึ้นเหมือนกับว่าสัมผัสได้สิ่งที่สัมพันธ์กับมันนะครับซึ่งพระเอกก็ได้หันกลับไปเจอกับประตูบานหนึ่งนะครับซึ่งลวดลายของมันที่เปล่งประกายแสงออกมามันคล้ายๆกับรูปลักษณะของกาบาลาเลยก็ว่าได้พระเอกก็รู้ได้เลยว่าประตูบานนี้มันจะต้องมีความสัมพันธ์อันใดอันหนึ่งกับกาบาลาแน่นอนนะครับแถมเมื่อกาบาลาของเพกนั้นได้มาอยู่ที่ประตูบานนี้แล้วเรียบร้อยนะครับสัญลักษณ์ของพวกมันก็ได้เรืองแสงขึ้นอีกครั้งทั้งสองก็ได้มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันเกือบที่จะเปิดประตูบานนี้ขึ้นมานะครับแต่พระเอกก็สัมผัสได้ถึงพลังไอรอนที่เปล่งประกายออร่าออกมาจากประตูบานนี้พวกเขาเองที่ยากจะสามารถรับมือได้แน่ๆพระเอกก็ต้องรีบปิดประตูบานนี้เอาไว้ก่อนเลยนะครับแถมจี้หยกของเขาที่ได้พกมาด้วยนะฮะเป็นจี้หยกที่คอยปกป้องอะไรต่างๆนะครับในตอนนี้ก็แตกไปอีกครั้งแล้วโอกาสที่พวกเขาจะเข้าไปประตูบานนี้ได้มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับพระเอกเก็บไว้ก่อนนะครับไว้ตัวเขานั้นมีโอกาสหน้าคอยกลับมาอีกครั้งนะครับไปหาจี้หยกที่แข็งแกร่งกว่านี้นะฮะเพื่อที่จะกลับมาเปิดประตูบานนี้เข้าไปอยากจะรู้เหมือนกันว่าประตูบานนี้มีความลับอะไรเกี่ยวกับเขากันแน่ถ้าเกิดว่าเปิดประตูบานนี้ได้ตัวเขาก็อาจจะรู้ที่มาของตัวเองได้เหมือนกันนะครับซึ่งในตอนนี้พระเอกที่ต้องการหยกชั้นยอดนะครับแม่นางจูเชียก็พอจะรู้ถึงสถานที่แห่งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าพระเอกไปที่เมืองหยกแล้วล่ะก็หาหยกที่มีความแข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับในการสร้างจีหยกขึ้นมาแล้วก็อาจจะทำให้พวกเขานั้นมีจีหยกที่ทนทานในการเข้าไปที่ประตูบานนี้ได้เหมือนกันในตอนนี้พระเอกก็ตัดสินใจมุ่งเดินทางไปยังสถานที่นั้นเลยนะครับก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวมาต่อกันเร็วๆนี้เลยละกันนะครับเรื่องนี้สนุกขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับสวัสดีครับขอทุกคนดูคลิปอย่างสนุกอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับบ๊ายบาย